สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนในวันนี้นะคะ เราพาทุกท่านมารับชมกับบ้านสวนทำเลดีนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะทุกท่านเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ชานเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ บรรยากาศดีค่ะทุกท่านวิวท้องทุ่งนารายล้อมรอบเลยทีเดียวนะคะ ติดชุมชนแต่ไม่แออัดนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่3ไร่มีบ้านสวน1หลังนะคะเพิ่งสร้างค่ะ ห้องน้ำ1หลังขุดล้อม รอบข้างที่ดินนะคะ เป็นขุดสระไว้นะคะ ทุกท่านล้อมรอบเลยนะคะ ผลผลิตเต็มพื้นที่ค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่2,500,000 บาทนะคะ บ้าน1หลังกับพื้นที่3ไร่นะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ค่าภาษีคนขายรับค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ห่างจากตลาดโคกสี5กิโลเมตร ห่างจากถนนเส้นเรื่องเลี่ยงเมือง 6 กิโลเมตร สามารถเข้าออกได้ทั้งบ้านโคกสีดงพองนะคะโฉนดพร้อมโอน พร้อมยื่นกู้ด้วยค่ะทุกท่าน พิกัดนะคะอยู่ที่ตำบลโคกสีจังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ JK Note ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน วิวดีบรรยากาศดีได้อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ ทุกท่านธรรมชาติแบบ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะ ทุ่งนาล้อมรอบนะคะล้อมรั้วรอบขอบชิดมีเป็น สระน้ำล้อมรอบพื้นที่นะคะ ก็สามารถใช้น้ำได้นะคะ มาทำสวนในแปลงพื้นที่นะคะ ทุกท่าน3ไร่บ้าน1หลัง2,500,000 บาทนะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจโทรเข้าไปนัดดูพื้นที่จริงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ